สามยอดอุดรธานีช่างตุ้มสวัสดีค่ะ
สร้างมาหอดกระจับปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแกะกันนะ
วันนี้เราอยู่กันที่
คันเฮามานั่งอัดอยู่
อำเภอโนนสังนะคะจังหวัดหนองบัวลำภูค่ะ
เรือนแม่จั่งซี้มันวุ่นวายครับแต่หรือยังไปเฮ็ดอยู่ร้าน
อืม
อยู่ร้านก็น่าจะครบ
ค่ะวันนี้นะคะมาซ่อม
ได้อัดมาพร้อมแม่นบ่
ถือครับ
เครื่องสีข้าวนะคะ
อัดมาพร้อมแล้วมาเปลี่ยนเลย
แม่นง่ายง่ายเจ้าของ
ด้วยอาการ
แต่ว่าที่แน่ๆ
พร้อม
ข้าวออกมาแล้วข้าวค่อนข้างที่
คือเป็นน้ำตัวนี้มันแท้แมันบ่
แม่น
จะหัก
แกน
แน่นอนครับ
เยอะนะคะ
มันบ่ สาเหตุอะ
แม่นแน่นอน
ช่าง ได้ทำการเปลี่ยน
ก็ปานนี้ยังคิว
แกนพร้อมลูกปืนนะคะ
คือซุมนี้มันเป็นโล่ครับมันบ่อยากดีคือซุมเป็นเหล็กหล่อดอกครับ มันความร้อนมันขึ้นเร็ว
ช่างกำลัง แกะอุปกรณ์ออกนะคะเพื่อ
ตัวนี้เหล็กรอก็เหล็กนั่นตัวนี้
โล่คือกันแบบนั้นเลยพ่อถอดออกมาน่ะ
ทำการเปลี่ยนแกนพร้อมลูกปืน
นี่ที่
ไอ้ตัวมันขิวแม่สีมันไอ้ซีรีส์สองเขียวแม่จังคือ
ตัวนี้นะคะช่าง
บ่กล้าเขียวมันเนาะ
ได้ประกอบ อัด
นี่แล้วแต่ว่าก็ที่สองเขียวเขางามเด้เขาอ่อนดีดี
มาใส่เบ้า ไว้พร้อมแล้วนะคะ มีแต่เทิร์นอะไหล่กัน
แต่ว่านี่คัดสอง
ดีกว่าเราไปซื้อใหม่
ได้เลยนะคะ
ครับเพราะว่า
ดัดเปลี่ยนมาติ
ว่าไรตั้งแต่8,500ขึ้นไปแม่
ค่ะเสร็จเรียบร้อยนะคะ
แล้วแต่อันนั้นครับ
เตรียมเทส สี
แบบว่าเราสิใส่อิหยังเสริมหลายบ่จั่งซี้น่ะคันคือหัวเดียวๆสองหัวจั่งซี้
เดี๋ยวมารอดูกันนะคะ
9,500 9,800 แจ๋วกว่าบักนี้เยอะนี่ครับ
ข้าว
มันก็บ่แพงเลยล่ะไม่ใช่
ของคุณพ่อนะคะ
ใช่ก็ 3,500 อยู่เด้ล่ะไม่ใช่
ที่เอามาสีใช้สี
เก่าแต่สีได้ไหมอะทั้งในใหม่หมดคือกันครับ
สำหรับ เอารำนะคะ ไปเลี้ยงหมูนะคะ
ทั้งในผม
ตัวนี้เป็นตัวธรรมดานะคะ 2 ระบบ สีและบดในขั้นตอนเดียวนะคะ ข้าวค่อนข้าง ที่จะชื้นนิดนึงนะคะ และก็ค่อนข้างมีเศษ ไม้นะคะ เศษฟางนะคะ ปนมากับข้าวค่อนข้างเยอะนะคะ เราเลยทำการ สี2รอบนะคะ เพื่อให้ได้สะอาด มากขึ้นกว่าเดิมนะคะ เทสระบบรองสีนะคะ มาชม คลิปการสีกันยาวๆนะคะ เปลี่ยนแกนพร้อมลูกปืนนะคะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 1,980 บาทนะคะ ถ้าออกนอกพื้นที่นะคะ อาจมีค่าน้ำมัน นิดหน่อยนะคะ ท่านไหนที่สนใจนะคะ อยากจะซ่อมเครื่องสีข้าว ขนาดเล็กนะคะ เราสามารถซ่อมได้ทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะคะ และซ่อมได้ทุกอาการนะคะ พื้นที่ใกล้เคียงเขตจังหวัดอุดรธานีนะคะ สามารถติดต่อกันเข้ามาได้ ช่างยินดีให้คำปรึกษานะคะ
ตอนว่าหมอมาไหม
เศษหลายหลาย
บอกว่า พ่อสังเกตออกว่ามันบดน้ำบ่ทันเขาเบิ่งแบบนี้ ถ้าเกิดว่าแขวโค้งออกมาโอ้ยโค้งเลยเนี่ย แสดงว่ามัน เริ่มบดบ่ทันเขากับค่อยยก มันเขาได้ อันโตมันลงมายังทำงานดีอยู่เนี่ย มันเริ่มไปจะออกมาหลาย
เศษอันนี้หลายหลาย
เดี๋ยวนี้มันหลายแหละเขาเดินบ่ทันระบบ
ค่ะเอาข้าวขึ้นสีรอบที่สองนะคะ
พวกมันกินกระเดาหรอก
ข้าวคุณพ่อ ค่อนข้างมีเศษเจือปนมาค่อนข้างเยอะเลยนะคะ ค่ะข้าวที่ได้ก็ ไม่หักเหมือนเดิมแล้วนะคะ เปลี่ยนแกนพร้อมลูกปืนนี้นะคะ เท่ากับได้เครื่องสีใหม่เลย ตัวนี้ รอบที่แล้ว ที่เข้ามาซ่อมให้คุณพ่อนะคะ ก็คือเอา หน้าแปลนแซม3มาติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวนี้ไม่มีปัญหาในการสีนะคะ เพิ่งจะมีปัญหาก็คือแกน สึกนะคะ ข้าวไม่ดันออก ข้าวร้อน ข้าวไหม้นะคะ ตัวนี้เป็นปัญหา ของแกนสึกโดยเฉพาะเลยนะคะ ท่านไหนนะคะที่ใช้เครื่องสีข้าวแล้วนะคะ สังเกตว่า ข้าวไม่ค่อยดันออกนะคะ ข้าวค่อนข้างหัก ข้าวมีกลิ่นไหม้นะคะ ตัวนี้จะเกิดจากปัญหาของแกนสึกโดยตรงนะคะ หรือไม่มั่นใจนะคะ สามารถปรึกษาสอบถาม ช่างตุ้มได้ก่อนนะคะ โทรที่เบอร์ 0951697772 นะคะ รับปรึกษา ปัญหาเครื่องสีข้าวนะคะ โดยตรงนะคะ โดย ช่างตุ้มนะคะ ไม่ว่าจะใช้รุ่นไหนนะคะ เราพร้อมให้คำปรึกษานะคะ และมีอะไหล่จำหน่าย ทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะสำหรับคุณพ่อคุณแม่ท่านไหนที่ไม่สะดวกโอนนะคะ
อันนี้พูดแม่ว่าแบบว่ามันผมเสียให้แบบ3,000 4,000มันอยู่
พร้อมสีเลยแม่12,000 13,000แม่ตั้งงบมาเลย แต่เพื่อขนาดสูงสุดเนี่ย14,000 14,500
อัน12,000นี่คือฮอนได้หยายังเรียบร้อยเบิด
มันครบสุดค่ะครบจบ แม่ครบหมด
เดี๋ยวที่ไปเบิ่งน้ำดอก มีเป็นว่าเฮ็ดไว้บ่
นี่ก็สั่งเก็บอย่างเดียวครับ
สั่งเฮ็ดเป็นบ่
มันมีงบหนึ่งมันไม่ขอมาเนี่ย เดี๋ยว แต่ว่าท่านได้เห็นไหมครับท่านได้ผ่าน
เฮ็ดออกมาตรงมันสี
อันนั้นพอดีผมเห็นแล้วผมเอาลงแล้วเลย
ได้หยา ไม่อยากได้หยาบอกว่าให้มันมีได้หยานะ
ค่ะเรียบร้อยนะคะสำหรับงานเปลี่ยนแกนลูกปืนนะคะ เราจะไปต่อเครื่องที่2นะคะ กับคุณแม่ ในหมู่บ้านนี้นะคะ หลังตรงข้ามกันนะคะ ขอขอบพระคุณสำหรับการรับชม ทุกๆท่านนะคะ และช่วยเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้ช่างตุ้มด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ